สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มีพัสดุมาส่งนะครับ มาจากเชียงใหม่อ๋ออ๋ออ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว ผมผมลืมนะว่าใครส่งอะไรมาผมว่าผมไม่ได้สั่งอะไรมานะ อ่า ตัวนี้เป็นเครื่อง คอมพิวเตอร์ของ พี่ผู้หญิงนะครับก็ส่งมาซ่อมเออผมลืมไปเลยผมว่าแต่ผมส่งของมาไม่ใช่นะครับอันนี้ เป็นคอมพิวเตอร์ส่งจากเชียงใหม่นะครับเรามาแกะเครื่องกันเลย แกะพัสดุนะครับว่าด้านใน ไม่เสียหายอะไรไหมครับ แพ็คมาอย่างดีครับอย่างดีเลย แพ็คโอ้ยเป็น ก็ก็แพ็คมาอย่างดีอยู่นะครับเป็นเคสคอมพิวเตอร์นะครับส่งมาซ่อมจากเชียงใหม่ เป็น เป็นเครื่องแบรนด์นะครับเป็นของ Acer ผมขอแกะดูภายในก่อน อ่า อะไรละเอียดการซ่อมตัวนี้ ผมยังไม่ได้คุยกับลูกค้าเลยนะครับคนส่งมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองโทร คอยโทรครับถามลูกค้านะครับว่าคนใส่เฮ็ดหรือยังนะครับแล้วครับบนทางในเครื่อง ก็ ฝุ่นเยอะนะครับมีมีสนิมอยู่ฝั่งนี้นิดหน่อยนะครับอาจจะเป็นคราบสนิม นะ เดี๋ยว เดี๋ยวโทรแจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่าสินค้ามาถึงแล้วแล้วก็จะถามรายละเอียดว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตใหม่สวัสดีครับ